อ่าครับ สวัสดีนะครับ วันนี้สองทุ่มนิดๆเหมือนเดิมนะครับ ก็มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ สั้นๆ เมื่อเมื่อวานอ่ะอ่าคุยกันไปเกือบสองชั่วโมงเลย ซึ่งคิดว่ามันน่าจะยาวมากนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาทำคลิปที่คุยจากเมื่อวานนั่นแหละ แต่ว่าเอาเป็นหัวข้อสั้นๆนะครับ สั้นๆหยุดสั้นๆแล้ว อ่าคุยสั้นๆเป็นหัวข้อไปแล้วก็หยุดแล้วก็ไปคุยใหม่อีกหัวข้อหนึ่งไม่ระยะเวลาไม่เกินสักห้านาทีต่อต่อหนึ่ง หนึ่งการไลฟ์นะครับอ่าใครเห็นบ้างเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ อันนี้มาสั้นๆไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆสำหรับสำหรับการไลฟ์อันนี้นะครับอ่าสำหรับการไลฟ์อันนี้ก็คือจะเป็นตามหัวข้อเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเลือกทำเลในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า เขาเลือกกันอย่างไร มีวิธีอย่างไรนะครับ เข้าเรื่องเลยแล้วกันไปเร็วๆ เพราะว่ามีอยู่ประมาณสี่หัวข้อที่ผมคิดว่าน่าจะสำคัญสำคัญนะครับสำหรับการเลือกทำเลในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับ ตามหลักเกณฑ์หลักการที่เขาลงทุนกันนะครับ ที่เลือกทำเลกัน เขาบอกว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าหัวใจสำคัญ มีอยู่สามข้อ อันนี้คือตามที่เขาพูดกันมีอยู่สามข้อ สามข้อมีอะไรบ้าง สามข้อมีอะไรบ้าง ก็คือมีคำว่า location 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 ทั้งสามข้อเลย ก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็ก็ทำเลทำเลทำเลหัวใจสำคัญของของอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าก็คือทำเลนั่นแหละทำไมถึงต้องย้ำถึงสามข้อถึงสามครั้ง เพราะมันสำคัญจริงๆ ถ้าเกิดเราเลือกทำเลผิด การการลงทุนของเราก็จะผิดเพี้ยนไปได้นะครับ สวัสดีคุณนาวาวีนะครับอ่าสวัสดีครับ อันนี้มาอธิบายสั้นๆนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการเลือกทำเล การเลือกทำเลอะครับ ก็คือเลือกทำเลในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่ มันมีอยู่ด้วยที่จริงหัวใจสำคัญมันมีอยู่อยู่แค่ข้อเดียว ก็คือเลือกในพื้นที่ที่มีความต้องการเช่าสูงนะครับ มีอยู่ข้อเดียวนะผมว่ามีอยู่ข้อเดียวเลยสำหรับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า เกี่ยวกับการเช่าแบบนี้ครับ ก็คือก็ในเมื่อเราจะไปลงทุนให้เช่า เราก็ต้องไปลงทุนในพื้นที่ที่มันมีความต้องการเช่าสูง แล้วพื้นที่ตรงไหนอะครับที่ที่พื้นที่ตรงไหนบ้างที่ถึงจะเรียกว่าความต้องการเช่าสูง บางทีเราดู บ้านคนเยอะๆชุมชนมากๆบางทีชุมชนตรงนั้นก็ไม่ได้มีความต้องการเช่าสูงก็ได้อาจจะเป็นชุมชนคนที่อยู่อาศัย เดิมอยู่แล้วไอ้แบบนี้ก็ไม่เรียกว่า ไม่เรียกว่าพื้นที่ที่มีต้องต้องการความ มีความต้องการเช่าสูงนะครับ สำหรับ จุด มีอยู่สี่แหล่งด้วยกันนะครับที่ ที่มีความต้องการเช่านะครับมีอยู่สี่แหล่งด้วยกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งเลยจุดสังเกตข้อที่หนึ่ง จุดที่มีความต้องการเช่าสูงก็คือ ดูว่าพื้นที่ตรงนั้นมีแหล่งงานไหม ดูจากแหล่งงานดูได้จากอะไรบ้างดูได้จาก มี สำนักงานออฟฟิศไหมมีบริษัท อะไรหรือเปล่ามีโรงงานไหมผู้คนอพยพเข้ามา อยู่ไหมทำงานเป็นยังไงเป็นรายวันรายเดือนราย เป็นกะ ดูว่ามีแหล่งงานหรือเปล่ามีอะไรอีกอะส่วนงานราชการ พื้นที่ตรงนั้นเป็นศูนย์ราชการหรือเปล่า ทำไมถึงให้สังเกตแบบนี้ เพราะแน่นอนถ้าเกิดเรา เอาหน่วยงานราชการก่อนหน่วยงานราชการเขาก็จะมีหลักเกณฑ์หลักการของเขาอยู่แล้วว่า ข้าราชการบางคนบางตำแหน่งก็จะอยู่ใน ในตำแหน่งของตัวเองอ่ะได้ ก็สองปีสี่ปีแล้วแต่วาระ นะครับ เขาก็ต้องย้ายไปที่อื่นเขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะ ต้อง ต้องซื้อบ้านเป็นของตัวเองเพราะว่าอยู่ประมาณสี่ปีเต็มที่เขาก็ต้องย้ายไปไปที่อื่น สำหรับตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งสูงๆนะครับสำหรับข้าราชการทั่วไป บางคนก็เพิ่งบรรจุบางคนก็ตอนบรรจุแรกๆอ่ะเขา ให้ได้บรรจุเป็นข้าราชการ ไม่ว่าจะลงไปที่ไหนเขาก็ไปทั้งนั้นแหละ สมมติอ่าบ้านเขาอยู่เหมือนเหมือนผมอ่ะผมอยู่สงขลาแล้วก็ สอบราชการได้แล้วเขา บรรจุผมที่ไหนเดียที่ขอนแก่นสมมติไป ถามว่าผมไปไหมถ้าเกิดอ่าผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากอยากเป็นข้าราชการนะครับผมก็ไป ก็ไปอยู่ขอนแก่นก่อน อ่าไปเป็นตำแหน่งอะไรไม่รู้แหละเกี่ยวกับงานราชการแล้วก็เดี๋ยวสองปี หรือสี่ปีก็ขอย้ายกลับมาอยู่ในภูมิลำเนาของตัวเอง อ่าถ้าเป็นที่แบบนี้ครับแน่นอนผมก็ต้องไปเช่าบ้านอยู่ผมก็ต้องไปเช่าหอพักอพาร์ตเมนต์คอนโดคอนโดก็ว่ากันไปผมก็ไม่มีความจำเป็นต้องซื้อบ้าน นี่คือความอ่าแหล่ง แหล่งของของความต้องการเช่าแหล่งที่มีความต้องการเช่าอยู่แหล่งที่หนึ่งก็คือแหล่งงาน อันที่สองเกี่ยวกับ ความสะดวกสบายดูถึงเรื่องของความสะดวกสบายสถานบันเทิง มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับความสะดวกสบายเช่นอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าตรงนั้นน่ะมีห้างไหม มีตลาดไหมมีสถานบันเทิงไหม สถานอ่ามันหมายถึงว่าเวลาเขา หยุดงานหรือจะเข้าไปเที่ยว มันถ้าเกิดเขา อ่ามีอยู่ใกล้พื้นที่ตรงนั้นนะครับเขาก็สะดวกสบายในการที่จะขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงห้าง เขาขับรถไปห้านาทีเขาก็สามารถดูหนังได้ เขา ตอนเย็นขับรถ กลับไปบ้านแล้วพาลูกไปเดินสวนสาธารณะ มันก็แป๊บเดียวเขาก็อยากอยู่ในพื้นที่ที่ ที่การพักผ่อนหย่อนใจความสะดวกสบายการ จับจ่ายใช้สอยสะดวกสบายอันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่คนมักจะไปอยู่ บริเวณนั้น นะครับ ความสะดวกสบายนะครับ ข้อที่สาม ทำเลข้อที่สามที่ที่เหมาะสมในการที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับ การคมนาคมสะดวก การคมนาคมสะดวกนี่หมายถึงว่าอย่างไรบ้างการคมนาคมสะดวก เช่น ถ้าเป็นกรุงเทพก็ใกล้ สถานีรถไฟฟ้าถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ ใกล้ ใกล้ใกล้อะไรอ่ะรถประจำทางรถตู้รถ รถสองแถวประมาณนี้ใกล้ถนนหรืออาจจะใกล้ถนนบางทีบางคนเขาก็มีมีรถยนต์ส่วนตัวเขาก็ แค่บ้าน บ้านที่เขาเช่าอยู่อะครับบ้านที่เขาอยู่อะให้มันใกล้ถนนเยอะที่สุดให้ใกล้ถนนใหญ่เยอะที่สุดมันก็ ไม่เปลี่ยวด้วย การเดินทางจะไปไหนมาไหนติดถนนใหญ่มันก็สะดวก นะครับ แหล่งที่มีความต้องการเช่าสูงอีกที่ก็คือความสะดวกสบายการคมนาคม ข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมลงทุนอยู่เลยก็คืออยู่ในแหล่งของสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน มหาลัย สถาบันติวแบบนี้ครับซึ่งแน่นอนเลยถ้าเป็นมหาลัยมหาลัยคือคือคือแหล่งที่ผมลงทุนอยู่เลยคือ เขาก็อันเนี้ยอพยพแน่นอนเด็กนักเรียนนักศึกษามหาลัยเขาคงไม่มาซื้อบ้านแล้วก็อยู่กันไม่มีเพราะว่าเขามาเรียนแค่สี่ปีเรียนมหาลัยสี่ปีเขาก็ต้องย้ายตรงเนี้ยจะเกิดการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา นะครับจะเกิดการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาก็เรียนปีหนึ่ง สอง สาม สี่จบเขาก็ ไปทำงานต่างจังหวัดกลับบ้าน เด็กที่เข้ามาเรียนมหาลัยชุดใหม่ก็เข้ามาอีก ก็หมุนเวียนเปลี่ยนอยู่แบบนี้ตลอดซึ่ง ตรงนี้จะเป็นเป็นแหล่ง สำหรับการการเช่าสูงมาก แล้วมันหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลามันไม่มีว่า เขาปีนี้ คนทำงานน้อยลงจะไม่เช่าบ้านเราไม่ใช่ แต่ ของมหาลัยก็คือจะมีเด็กมาเติมอยู่ตลอดเมื่อเด็กมาเรียนอยู่ตลอดความต้องการเช่าบ้าน ก็มีอยู่ตลอดเด็กคนนี้จบปีสี่ออกไป ปีหนึ่ง เข้ามาถ้าเกิดเราทำการตลาดดีๆเราก็สามารถที่จะให้เขามาเช่าบ้านของเราได้นะครับหรือเช่า ทรัพย์ที่เราบริหารจัดการอยู่อยากให้เน้นสี่ข้อ ทำเลในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าสี่ข้อที่ผมอธิบายไปแล้วก็คือมีอะไรบ้างหนึ่งแหล่งงานสองความสะดวกสบาย ความสะดวกสบายในการเดินทางเออกะ ไม่ใช่ความสะดวกสบายในการเดินทางความสะดวกสบายในการจับจ่ายใช้สอย ใกล้ห้างใกล้ ตลาดใกล้สถานบันเทิงแล้วก็ข้อที่สามก็คือใกล้แหล่งคมนาคม ขนส่งสาธารณะใกล้ถนนใหญ่เดินทางสะดวกสบายแบบนี้แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือใกล้สถานศึกษาใกล้มหาลัยใกล้โรงเรียน อันนี้คือคือแหล่งที่มีความต้องการเช่าสูงมากนะครับ แล้วเราจะ หาแหล่งพวกมันจะมีอยู่อีกแหล่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะ รู้ได้ว่าพื้นที่ตรงไหนมีความต้องการเช่าสูงสำหรับผมอันนี้เป็นของผมส่วนตัวเลย ที่ผมลงทุนอยู่เลยก็คือ เข้าไปดูในกลุ่ม Facebook ที่เขาประกาศอ่า เป็นเป็นเป็นกลุ่มเขาเป็นกลุ่มใน Facebook ที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะหาบ้านเช่าห้องเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดเกี่ยวกับที่พักรายเดือนนะครับก็จะมีผมคิดว่าน่าจะมีทุกจังหวัดเพราะผมลอง search ดู ใน ในใน ใน Facebook อะครับก็จะเจอเกือบทุกจังหวัดเลยซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้ในการหาลูกค้าอยู่ แล้วในกลุ่มมันมันมีอะไรบ้างคือเราสามารถสำรวจคู่แข่งในกลุ่มก็ได้ เพราะว่าเขาก็จะมาโพสต์ทั้งหมดไงโพสต์ค่าเช่าเท่าไหร่สภาพห้องเป็นอย่างไร ในห้องมีอะไรบ้าง อยู่ตรงไหนอาคารเป็นอย่างไรเก่าใหม่เป็นอย่างไรเราสามารถดูได้จากในกลุ่มเลย บางครั้งผมก็ไม่ต้องลงพื้นที่ไปดูไปดูทรัพย์ของของคู่แข่งเราจริงๆครับไม่ต้องสำรวจถึงกับว่า อ่าเช่นผมลงทุนในพื้นที่ตรงนี้พื้นที่หนึ่ง โดยหลักแล้วผมก็ต้องสำรวจคู่แข่งทั้งหมดว่า ว่าคู่แข่งเขาอ่ะมีอะไร ให้บ้างราคาค่าเช่าเท่าไหร่สภาพห้องเป็นอย่างไร อ่าต้องลงพื้นที่จริงแต่พอมันมีกลุ่ม Facebook แบบนี้ครับ เขาก็จะประกาศห้องของเขาให้กับผู้เช่าดูเราก็เข้าไปสังเกตการณ์ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับ ทรัพย์ที่เราเลือกไว้ว่าเราจะลงทุน นะครับก็ดูในกลุ่ม Facebook ก็ได้อันนี้ชัดเจนมากสำหรับต่างจังหวัดนะครับ วันนี้บอกแล้วจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับไม่ไม่ ไม่ไลฟ์ยาวๆเอาประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีสั้นๆเพื่อที่จะคนที่จะมาดูข้างหลังก็สามารถที่จะมาดูได้แบบแป๊บๆไม่เหมือนกับรอบที่แล้วไลฟ์เกือบสองชั่วโมงเลยเมื่อวานเมื่อวานเกือบสองชั่วโมงเลย นะครับ อันนี้สำหรับสำหรับ อี พี นี้ก็คือเกี่ยวกับ อี พี การเลือกทำเลในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับ ทำเลเดี๋ยวผมขอดู ว่ามีใครถามอะไรยังไงบ้างนะครับ นาวาวีสวัสดีครับอันนี้อ่า ฟรีแมนฟรีแมนบังฟรีอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณนาวาวีถามว่าถ้าผมจะซื้อบ้านเช่าราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าผมจะซื้อบ้านเช่า ซื้อบ้านเช่า ราคาประมาณเท่าไหร่ จะซื้อบ้านเช่าประมาณราคาเท่าไหร่มันหมายถึงว่า คุณนาวาวีหมายหมายหมายถึงว่ายังไงคือคือจะซื้อบ้านเช่าในราคาเท่าไหร่ ผมขอคำถามอ่าชัดเจนอีกอีกสักสักสักอธิบายมาหน่อยอธิบายมาหน่อยนะครับอธิบายมาหน่อย คือผมมันไม่ไม่เข้าใจว่าซื้อบ้านเช่าราคาประมาณเท่าไหร่ ซื้อบ้านเช่าราคาประมาณเท่าไหร่มันหมายถึงว่าเราจะไปกู้มาไหมอ่ะ ใช่ไหมครับเราไปกู้ไหม ถ้าเกิดเราจะซื้อบ้านเช่า เอออันนี้ผมผมไม่เข้าใจคำถามเท่าไหร่นะซื้อบ้านเช่าราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดเรากู้ซื้อก็ต้องดูที่ฐานเงินเดือนว่าเรามีเงินเดือนเท่าไหร่ ว่าเราสามารถที่จะ ยื่นกู้ได้วงเงินในการขอสินเชื่อบ้าน เท่าไหร่ อ่าประมาณนั้นไหม มันมัน ผมก็ไม่ทราบนะครับไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันถ้าผมเออ ขอคำอธิบายนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับพี่นาขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยคุยสั้นๆไม่ยาวเดี๋ยวผม อ่าจบไลฟ์นี้แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มไลฟ์ใหม่เป็นหัวข้อใหม่อีกอันหนึ่งเป็น อี พี ห้า นะครับ คุณอาไว้คือไม่ใช่จะเช่าครับแต่จะซื้อบ้านนั้นเลย ใช่ใช่ผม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 เข้าใจครับว่าว่าจะซื้อบ้านนั้นเลยแต่ซื้อในราคาเท่าไหร่ ซื้อในซื้อบ้านในราคาเท่าไหร่ อ๋อจะถามว่าอ่าถ้าเกิดผมแบบนี้ไหมอันนี้ผมเข้าใจเอาเองนะ จะอ่าจะถ้าผมจะซื้อบ้านให้เช่าใช่ไหม ซื้อบ้านให้เช่า ใน ไม่ใช่จะเช่าแต่จะซื้อบ้าน คือมันจะคุ้ม กันไหมแบบนี้ครับจะคุ้มไหมกับกับ กับค่าเช่า อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะอ่าสำหรับสำหรับพื้นฐานเลยนะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะการเลือกทำเลอ่ะผมมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง นี่เลย สำหรับหนังสือพื้นฐานอ่านเล่มนี้เลย นะครับผม อ่านี่สองเล่ม อันนี้เล่มหนึ่งอันนี้เล่มสองนะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือว่าต้องการความรู้พื้นฐานขอให้อ่านสองสองเล่มนี้เลยผมลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าได้ก็ก็เพราะอ่านหนังสือสองเล่มนี้นะ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นแล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้เพราะเรามี mindset ที่ที่ที่โอเคแล้วอะแนะนำแนะนำเล่มนี้เล่มที่หนึ่งเล่มนี้เล่มที่สอง ของของอาจารย์ผมเองนะครับโค้ชหนุ่มเดอะมันนี่โค้ชนะครับ แนะนำแนะนำสองเล่ม สำหรับคนไม่มีพื้นฐานนะ ได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ในนี้มีสิบเจ็ด สิบเจ็ดคนเดี๋ยวมาใหม่ใน อี พี ที่สอง แป๊บเดียวนะครับ อันนี้คลิปนี้ขอสวัสดีครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีกไม่เกินสองนาทีครับสวัสดีครับ เอา